สวัสดีค่ะ ทาง เอ ไอ เอส นะคะ ต้องขอขอบคุณทาง iAM นะคะ ขอบคุณคุณหมุยนะคะ แล้วก็น้องๆ บี เอ็น เค ทั้ง หก ท่านนะคะ น้องเจน น้องมิวสิก น้องปัน น้องโมบาย น้องเนย และน้องเจนนิกนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทาง โฟโนล็อกด้วยนะคะ ขอบคุณคุณวุฒินะคะ น้องเติร์ด น้องปอเช่ น้องแจ็คกี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ เอ ไอ เอส ห้าจี ซึ่งเรานะคะก็จะมีโปรเจกต์ Co-Create Content ร่วมกันในรูปแบบใหม่ๆ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ อาร์ แล้วก็ วี อาร์ นะคะ ที่จะมาสร้างประสบการณ์พิเศษให้กับแฟนๆ ของน้องๆ ผ่านเครือข่าย เอ ไอ เอส ห้าจี เครือข่ายที่ดีที่สุดและเร็วที่สุด อยากให้ทุกท่านนะคะ ติดตามเร็วๆนี้ค่ะ ผลงานของพวกเราค่ะ
ก็ในส่วนของในนามของทาง iAM นะคะ ก็ถือว่าเราก็มีความยินดีแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของทางแคมเปญ เอ ไอ เอส ไฟว์ จี นะคะ ทางเราก็พร้อมเต็มที่และเราเชื่อมั่นในศักยภาพของเทคโนโลยีของ เอ ไอ เอส ที่เราจะมาสร้าง create something ที่มันเป็น new experience แล้วก็เป็น immersive ความพิเศษของคอนเทนต์ที่น้องๆ BNK48 เตรียมไว้จะเป็นอยู่ในรูปแบบไหนเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะให้น้องๆทั้ง หก คนมาเล่าถึงความพิเศษให้กับทุกคนได้ทราบกันค่ะ
ก่อนอื่นเลยขอบคุณทาง เอ ไอ เอส มากๆนะครับ ที่ให้โอกาสทั้ง โฟโนล็อก เอง แล้วก็น้องๆทั้ง สาม คนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว เอ ไอ เอส ห้าจี นะครับ โดยที่ครั้งนี้ความพิเศษคือว่าทั้ง สาม คนเนี่ยเขาจะมีส่วนร่วมในการ create content เองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังน้องๆกันว่าเขาเตรียมอะไรกันบ้างครับผม
สวัสดี
ค่ะ
ดีค่ะ
พวกเรา
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอทค่ะ
ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า จะบอกว่าคิดถึงทุกคนมากๆเลย
ตามที่แบบว่าพี่สีกับพี่หมุยได้พูดไปเมื่อข้างต้นนะคะ ด้วยเทคโนโลยีจากแบบ เอ ไอ เอส ไฟว์ จี เนี่ยจะสามารถทำให้พวกเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น
ที่พิเศษไปมากกว่านั้นเนี่ยคือเราได้มีโอกาสได้มาร่วม create content ใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย ก็เลยดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสเรามาทำตรงนี้นะคะ
วันนี้เรากลับมาแล้วค่ะ ซึ่งเราจะกลับมาทั้งหมด สอง รูปแบบนะคะ นั่นก็คือการ เอ อาร์ หรือว่า วี อาร์ นั่นเองค่ะ ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะคะ
แอปพลิเคชันที่ทุกคนสามารถมาพบกับเราแบบ Exclusive ได้นะคะ ก็คือ เอ ไอ เอส ไฟว์ จี Play วี อาร์ แล้วก็ เอ ไอ เอส ไฟว์ จี Play เอ อาร์ นะคะ ยังไงก็รีบหยิบมือถือแล้วก็โหลดมาเล่นกันเยอะนะคะ
ซึ่งประสบการณ์สุดพิเศษแบบนี้นะคะ แน่นอนว่ามีให้กับเฉพาะลูกค้าของ เอ ไอ เอส เท่านั้นค่ะ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้า เอ ไอ เอส นะคะ เราไม่ได้แล้วค่ะ ต้องรีบมาเป็นลูกค้า เอ ไอ เอส นะคะ
สำหรับพวกเราสามคนนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วม create content กับทาง เอ ไอ เอส ห้าจี นะครับ
ใช่ครับ ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันรอไว้เลยได้นะครับ ผม เอ ไอ เอส ห้าจี เค วี อาร์ แล้วก็ เอ ไอ เอส ห้าจี เค เอ อาร์ ครับผมครับก็อยากจะบอกว่าคอนเทนต์สุดพิเศษเนี้ยดูได้แค่เฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส เท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
ใครยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเนี่ยย้ายมาเลยนะครับ
เราเรามีกิจกรรมพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราให้ทุกคนเนี่ยติด
ใช่
แฮชแท็ก เอ ไอ เอส ห้า จี X Third Porsche Jackie นะครับผมแล้วก็อยากเห็นพวกเรา ทำอะไรพิเศษร่วมกับ เอ เอส ห้า จี เขียนไว้นะครับผมเสนอไอเดียมาพวกเราจะเข้าไปเลือกนะครับผม
ใช่ครับ
อ่านแล้วก็เลือกเลยนะครับผม เล่นกันเยอะนะครับเขียนกันเยอะนะครับผม
แล้วก็ทาง เอ เอส นะคะอยากจะขอบคุณน้องๆ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มาร่วมกันสร้างโปรเจกต์ดีๆ ร่วมกันนะคะกับ เอ เอส ห้า จี นะคะ แล้ววันนี้เราก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะมอบให้กับทุกท่านค่ะนั่นก็คือน้องอุ่นใจนี่เองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ก็วันนี้พวกเรานะคะ มีกิจกรรมมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันด้วยให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันคิดว่าเอ๊ะอยากให้พวกเราเนี่ยทำอะไรร่วมกับ เอ เอ เอส ไฟว์ จี นะคะ พร้อมกับติด แฮชแท็ก เอ เอ เอส ไฟว์ จี เอ็กซ์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราเองก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาร่วมแบบว่าแสดงความคิดเห็นแล้วก็ไอเดียต่างๆของทุกคนเพื่อช่วยพวกเราอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เตรียมพบกับพวกเราได้ที่แอปพลิเคชัน เอ เอส ห้า จี Play วี อาร์ และ เอ เอส ห้า จี Play เอ อาร์ นะครับผม
พิเศษเฉพาะลูกค้า เอ เอส เท่านั้นนะคะ แล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ ห้ามลืมนะเข้าใจไหม
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
เจอกันครับ